วันนี้จัดให้เป็นตัวสูงสีดำเลยนะคะเชฟโรเลตโคโด 2.5 LT นะ คันนี้ Z71 ปี 19.20 นะ ราคาขาย 370,000 ปีแรกผ่อน 2,999 ราคาเต็มตลอดสัญญา 6,100 นะ เดี๋ยวดูตัวรถเลย หน้าสีดำกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆ แต่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดให้นะคะ คันนี้ ระบบเบรกเป็น ABS นะน็อตเดิมมกอยู่นะคะ ข้างหน้าล้อใบพัดข้างหลังเป็นล้ออลอยอ่ะ เดี๋ยวจัดทรงให้เป็นแม็กแต่งทั้งชุดมีคิ้วกันสาดด้วยนะคะคันนี้ ไมล์90,000นะ หน้าจอ 7 นิ้ว ระบบแอร์ manual เกียร์ 6 speed แอร์แบ็ก2ลูกนะจ๊ะ นี่ คันนี้มีบล็อกแม่แรงด้านล่างด้วยนะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเดิมๆ มีกันชนท้าย liner ตรงรุ่นแบบนี้เลยเนาะสำหรับลูกค้าที่อยากได้นะคะ ทรงสวยๆ หล่อๆ ยกสูงแบบนี้เนาะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์ด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า